ทำไมอ่ะ
เฮ้ย ตูมาเติมเสียงอีกแล้วแล้วกูจะเติมเกมยังไงวะเนี่ย โอ้ย ไอ้บ้านนอก เดี๋ยวนี้เขามีเว็บเติมเกมกันแล้ว ต้องนี่เลย ArcShop เว็บเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆพร้อมให้บริการไม่ว่าจะเป็น Roblox Free Fire RoV หรือแม้กระทั่งบัตรเติมเกมต่างๆอีกมากมาย เติมง่ายได้ของก็ง่าย ต้อง ArcShop เท่านั้น
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cooking Simulator หรือว่าจำลองการทำอาหารนั่นเอง ช่วงนี้นะครับผมก็จะกลับมาขยันอัพคลิปนะครับเริ่มมีไฟแล้วนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปก็ขี้เกียจเหมือนเดิมซึ่งช่วงนี้นะครับผมก็ได้ดูรายการ MasterChef นะครับไม่ว่าจะเป็น Junior MasterChef Thailand อะไรเนี่ยผมดูแบบคือมันน่าทำนะอาหารเนี่ยคือมันน่าสนุกอะเวลาอยู่ในครัวอะไรเงี้ยได้รังสรรค์เมนูที่เราแบบอยากทำอ่ะแล้วแบบเห็นคนกินมีความสุขไงซึ่งอนาคตนะครับผมเป็นแน่นอนครับ ไม่ได้มาถึงเชฟนะกรรมกรโอ้ยเฮีย เกรดหนึ่งทุกวิชาเนี่ยมันเป็นอาชีพเฮียอะไรได้บ้างวะ แ<laughs> ม่รวยด้วยเป็นยูทูบเบอร์ได้แหละหล่อรวยปะไปเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่าครับมาละจ้ามาละจ้ามาละจ้า เฮ้ยมันโหลดนานจังวะไอ้เฮีย
จันเจ้าเอ๋ยขอข้าวขอ
โอ้ยยังโหลดไม่เสร็จอีกเหรอวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูโหลดเข้า GTA V โอ้โหโคตรนานออกมาละนี่หรอครัวของเราเย็นไม่เหมือนใน MasterChef เลยว่ะโคตรหรู ไหนวันนี้เราจะได้ทำเมนูอะไรซุปมะเขือเทศเหรอก็น่าจะง่ายอยู่นะส่วนผสมก็มี chicken broth เกลือพริกไทยดำ cayenne pepper tomato หรือว่ามะเขือเทศแล้วก็หัวหอมโอเคปะเราไปเอาของเลยดีกว่าไหนวะ chicken broth chicken broth ไหนวะ chicken อันนี้ปะวะ ไม่ใช่อันนี้อ๋อน้ำมันไก่วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เกลือพริกไทยดำโอเค เกลือ อยู่ไหนเฮ้ย เสียงอะไรอะรำคาญไว้เฮีย เสียงรถมันดังขนาดนี้เลยเหรอเกลือพริกไทยดำเฮ้ยไอ้เฮีย เสียงมันก็ดังโพดไอ้พวกเด็กแว้นเลยพริกแห้งมะเขือเทศ3 4 5 6 7 8 9โอเคเฮ้ยชิบหายแล้วเลยเวลาอีก4 นาที <laughs> เฮ้ย สีรถแม่งก็ไม่ไหวแล้วเว้ยมันมีพวกอาวุธอะไรไหมวะมีมีดปะกูไม่ไหวแล้ว ไม่ไงมีดไหนขายเสียงดัง ฮะ กูว่ากูเลยสิท่าอย่าให้เจออีกนะพวกเด็กแว้นนะมันให้เรา ใส่อะไรลงไปในหม้อเนี่ยอุ้ยเชี่ยเวลาไม่ทันแล้วอ๋อ chicken broth โอเค เราต้องเอาหม้อเปล่าก่อนหรือว่ายังไงวะ หรือว่าใส่ลงไปในนี้ได้เลยวะเราจะใส่ได้เลยแหละเอาผสมเลยละกันมันได้ใส่เท่าไหร่นะลืมใส่ลงไป700มิลลิลิตรโอเค700มิลลิลิตรเทลงไป เทลงไปเทลงไป700ยาวๆยาวๆ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ฮะ เมื่อกี้เทไปเท่าไหร่นะโอ้โหเมื่อกี้เทเพลินไปหน่อยโว้โอ้โหเหลืองอ่อยเหมือนเยี่ยวเลยไอ้เชี่ยเอ้ยไม่เป็นไรหรอกลองทำอาหารครั้งแรกก็งี้แหละต้องมีผิดพลาดกันบ้างแล้วก็เกลือ12กรัมเกลือ12 12โอเคแล้วนี่ไปพริกแห้งอีก6โอเคไป เกมมึงจะทำมาทำผ้ามึงเหรอเสียงรถเสียงลาเนี่ยกินทำอาหารมันก็โฟกัสทำอาหารนี่เฮ้ยแล้วก็หัวหอม1ลูกโอเค ราชาเบล แล้วก็ยังไงต่ออ่ะเอาไปต้มเหรอแล้วมันจะเป็นลูกอย่างนี้แน่เลยว่ะเราต้องบดก่อนไหมต้องบดก่อนเหรอบดนี่ไงเครื่องบดบดก่อนละกันบดยังไงเนี่ยอ๋อ นี่ไงได้แล้ว ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนมาแล้วก็เอาไปต้ม เปิดไฟ เชี่ยเหลือเวลาอีก1 นาที <laughs> ไม่ทันแน่เลยเราต้องไปเตรียมอะไรเนี่ย sour cream sour cream sour cream อันนี้ปะวะไม่ใช่อันไหนวะอันไหนอะอยู่ในตู้เย็นแน่เลยนี่ไงเจอละโอเคมันครบ1 นาทีหรือยังวะเนี่ยไม่รู้ว่าใส่เลยแล้วกันเอ้ยยังไม่ครบเลยนี่วะโอ้โหตั้งนานดูดิตอนรอเราเขียวๆมันเต็มอีกก็ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ ไม่ทันเวลาจริงๆขอโทษว่าขอโทษนะครับคุณลูกค้าจานต่อไปผมจะทำไม่ทันครับโอ้การเป็นเชฟนี่มันไม่ง่ายจริงๆเลยครับคุณดู รู้แล้วรู้แล้วใจเย็นใจเย็นโอ้โหออเดอร์ใหม่มาแล้วออเดอร์เก่ายังไม่ไปถึงไหนเลย กูไปเตรียมจานเตรียมอะไรมาก่อนดีกว่าวะนี่แหละพอเทได้อยู่มา เร็วเร็วเร็วใส่นี้ลงไปใส่นี้ลงไปใส่นี้ลงไปใส่ลงไป เฮ้ยใส่เท่าไหร่วะลืมอีกอ่ะลืมดูใส่เท่าไหร่อ่ะ300เอ้ยเท่าไหร่วะ150อีกใส่ไปตั้ง200กว่าเมื่อกี้อ่ะชิบหายละเอานี่เลยแล้วกันเอาเทเลยแล้วกันเอา เท โอเคไปเสิร์ฟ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 ไอ้แวนเสิร์ฟครับเสิร์ฟครับเสิร์ฟครับ เชี่ยหน้าตาไม่เหมือนอาหารแมวเลยว่ะ เฮ้ย รสชาติใช้ได้ดูดิได้4 ดาวไอ้ดาวอะไรวะเนี่ย4 ดาวกว่าโอ้โห MasterChef Thailand คนต่อไปอะป่ะนี่แต่เวลาเราทำไม่ค่อยดีว่ะวันหลังเราต้องทำให้ทันมาอันนี้อะไรวะเนี่ยปลาอะไรวะปลาเผาปลาเผาปลาเผาปลา หาปลาก่อนอยู่นี่โอเคโอเคได้ปลามาแล้วแล้วก็ season with อะไรคือ season วะแปลว่าอะไรอะ season เฮ้ยฤดูเหรอเฮ้ยอะไรใน season อะไรเนี่ยอ๋อโรยลงไปหรือเปล่าวะเฮ้ยโรยหรือไอ้นี่ไปด้วยวะใส่ลงไปในกระทะน่าจะใช่นะ season เฮ้ยใครเป็นเชฟอะมึงมาบอกกูหน่อยดิ season คืออะไรวะ จึ๊บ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 ไปเราต้องเอาไปอบต่อไม่ใช่เหรอวะเนี่ยมันบอกว่า place on baking tray แล้วก็อบประมาณ3นาทีเราต้องหาเตาอบนี่ไงเตาอบโอเคเป็นเชฟห้ามใจร้อนเราต้องหาถาดเตาอบก่อน ไหนวะถาดเตาอบ ไหนวะ มันอบได้เลยวะหรือว่ายังไงงงวะเฮียใส่เข้าไปได้ป่าวะ ใส่ไม่ได้ทำไงอ่ะเฮ้ยถาดเตาอบอยู่ไหนวะเป็นเชฟห้ามใจร้อนอยู่ไหนวะถาดเตาอบอะหรือว่านี่วะ baking tray หรืออันไหนวะนี่เลยแล้วกันนี่เฮียไมโครเวฟเลยแล้วกันอะมานี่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  มา ใส่เข้าไปในนี้ เข้าไป เข้าไปดิ เข้าไปเอ้ยเฮ้ยมันยังไม่ตาย ไปไม่ตายไอสัตว์เอ้ยมันยุ่งยากมือเลยแล้วกันเอ้ยเฮียอ๋อ ไอ้เฮียมันรู้ว่ากูไม่กลัวไม่ทันว่ะทำไงวะตั้งยังไงวะนี่ start power อะไรวะเนี่ยเม็ดอะไรวะมั่วไปหมดเลยแล้วกันอะสตาร์ทเลย เสร็จแล้วแค่นี้ เอาเสิร์ฟเลยแล้วกันไอ้เหี้ยหาจานดีๆมาก่อนมาโอเคเฮ้ยเหลืออีก1 นาทีได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันให้เราเสิร์ฟคู่กับเลมอนเหรอเลมอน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  นี่แหละได้ละแค่นี้พอใส่ลงไปประดับจานหน่อยละการเฮ้ยหยิบผิดอันนี่เหี้ยเลยเวลานิดนึงก็คงไม่เป็นไรแล้วรอหน่อยไม่ได้เรื่องไงว่าลูกค้านี่เวนนี่แหละ เฮ้ย มันจะชนกันหรือยังไงวะมันบีบซะขนาดนั้นน่ะเฮ้ยคนดูดูดิหน้าตามันก็เหมือนกันอยู่นะดูดิใช้ได้เลยอะไปเสิร์ฟเลยแล้วกันลูกค้าน่าจะชอบบอกเลยว่าได้10 ดาว ไป let's go let's go เราเดินพ้นหลับ มันก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ จบงานมันแรกเราได้เงินมา36 สลึง โอ้ กูนึกว่าค่าแรงกรรมกรนี่เวนคราวนี้อะไรนี่แซลมอนสเต็กโอ้โหโห กินหรูนะมึงไงนะเลอะ season แปลว่าอะไรวะเฮ้ย กูคาใจว่ะซื้อเน็ตแป๊บละกัน season แปลว่า
ฤดูกาล
ฤดูกาล อ๋อนี่ไงแปลว่าไอ้นี่แปลว่าไอ้นี่
ปรุงรส
ปรุงรสอ๋อคือเอามาโรยเฉยๆเข้าใจละโรยด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยดำพริกไทยดำ5 กรัม โอเค แล้วก็เกลือ5 กรัม โอเค น้ำมันพืชน้ำมันพืชน้ำมันพืชโอเค หยิบมาน้ำมันพืชกี่กรัมนะ10 มิลลิลิตร นี่คือใส่แล้วเหรอวะไอ้แม่งไม่เห็นเลยอ่ะดูดิโอ้โห น้ำมันพืชล่องหน Let's go ใช้เวลาทอด60 วิโอเคเฮ้ยแล้วใครเยี่ยวแตกตรงนี้วะเนี่ยทุเรศชิบหาย ต้องรอกลับด้านด้วยเดี๋ยวมันไหม้โอ้โหกินแซลมอนติดจมูกเลยฮะคนดู หอมชุยหอมชุยแต่กูอ่ะมีสูตรแซลมอนของตัวเองต้องใส่นี้ลงไปด้วย sour cream เพิ่มความอร่อยจะได้เปรี้ยวๆนิดนึงเอาทำไมมันหยุดทำไมมันหยุดวะ เอาเสียงช้าๆหายไปไหนอะเอาน้ำมันพืชหมดแน่เลยอีกแกเติมน้ำมันหน่อยแล้วกันเติมนิดเดียวเติมนิดเดียว กำลังดีกำลังดีกำลังดี หอมชุยใส่อันนี้ลงไปด้วย นี่กาโนล่าใส่เข้าไปสุกเร็วๆหน่อยสุกเร็วๆหน่อยสุกเร็วๆหน่อยมา ใส่เข้าไปในจานโอเค แล้วเราก็ต้อง มีอะไรเนี่ยไอติมวานิลาหรือว่ายังไงวะนะอ๋อไม่ใช่ potato ใส่เลยแล้วกันเฮ้ยชิ้นนี้แม่งหยิบเลมอนมาไอ้เหี้ยทำไงวะหยิบมาผิดอันเอาชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเอาใหม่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  potato อยู่ไหน potato อยู่นี่อยู่นี่ สุกเร็วๆหน่อยสุกเร็วๆหน่อยอีก1 นาทีเร็วๆโอ้โห ไม่ได้ต้ม2 นาทีไม่ทันแล้วว่ะต้องใส่เกลือลงไปด้วยหรอ เกลืออยู่ไหนวะเกลือโอเค ใส่ลงไปนี่ต้องเค็มๆชอบเค็มๆ ไม่พอว่ะใส่เข้าไปอีก ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แหละเฮ้ยตกแต่งด้วยนี้หน่อยดีกว่าวะนี่ ใบกัญชา แปะลงไปจะได้สวยๆดูดีขึ้นเยอะเร็วๆหน่อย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  เชียแม่งไม่ทันแล้วว่ะแม่งไม่ทันแล้วว่ะมันไม่ทันแล้วว่ะเอาเลยละกันสุกไปสุกช่างหัวมันเถอะเอาไป มันฝรั่งดิบๆก็อร่อยเหมือนกันนะพวกหมูพวกหมามันกินกันอะ ไปเสิร์ฟเลยละกันเสิร์ฟเลยละกันรอดูผลลัพธ์เลย เฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ยใช้ได้3 ดาวกว่าถือว่าไม่แย่ เมนูต่อไปโอ้โหอันนี้อีกแล้วอันนี้อีกแล้ว เมนูเดิมอีกแล้วได้ มึงก็รู้นะว่ากูไม่ชอบทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอะ ปลามานี่ นี่กูแถมให้2 ตัวด้วย ใส่ลงไป นี่ ต้องบดต้องบด นี่เราจะได้น้ำปลาตา เดอะซีซิทวะ ถ้ามันอร่อยขึ้นมานี่ทำยังไงวะมันต้องอร่อยอยู่แล้วแหละ ฝีมือไอ้บอสอ่ะโอ้โห นี่แหละ medium rare ดูดิแม่งสวยกระดอกทานตะวันดูดิเลมอนกูนี่ต้องเสิร์ฟในจานแบบนี้สวยๆเลย จัดจานหน่อยละกันจัดจานหน่อยละกันอันนี้เป็นสูตรประจำตระกูลของผมนะครับคือปลาต้มน้ำปลานะครับมันจะเพิ่มความเค็มนะครับแล้วก็เพิ่มความเป็นทะเลนะครับเข้าไป let's go let's go สุกแล้วจ้าเสิร์ฟเลยได้ไหมวะไม่ได้ไม่ได้เราต้องโรยนี่ก่อน นี่ ใบกัญชา เพิ่มความสุขให้คนอ่านเอ้ยคนกิน ไป เฮ้ย2 ดาวได้ไง2 ดาวได้ยังไง เฮ้ยสูตรประจำตระกูลกูโอ้โห พอเลยพอเลยกูขอลาออกกูขอลาออกไม่เอาไม่ทำละไม่ทำไม่ทำในเมื่อลูกค้าแบบไม่ชอบอาหารประจำตระกูลกูเนี่ยกูก็เลิกเลยพอเขามาถึงรสชาติเองมันเป็นอาหารชาววังสมัยก่อนอ่ะทุกคนก็รู้ครับว่าไอ้บอสนั้นมันหน้าด้าน ผมไม่ยอมเลิกความฝันที่จะเป็นเชฟหรอกนี่แหละ ผมเลยลงทุนเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ในบัญชีมาเปิดที่นี่นี่คือร้านอาหารบนโรงแรมหรูที่สุดในย่านทองหล่อระดับ5 ดาวคือจริงๆนี่บอกไว้ก่อนนะคือเจ้าของโรงแรมเนี่ยคือมีหลายเจ้าแหละจะมาขอซื้อที่มาขอเปิดร้านอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ขายเพราะว่าเขาไม่เจอเชฟที่ถูกใจสักทีไงกลัวแบบ คนที่มาพักอย่างเงี้ยมันจะไม่อร่อยอ่ะแต่ตอนที่กูเดินเข้ามาซื้อนะครับก็คือแบบโอ้โห คือมองหน้าตากันก็รู้แล้วล่ะครับว่าแบบคือเชฟระดับหนึ่งของประเทศไทยอ่ะมาสเตอร์เชฟอ่ะซื้อก็สบายขึ้นเยอะนะครับเราไม่ต้องมานั่งฟังหัวหน้ามาสั่งมาบ่นอะไรอีกแล้วนะครับเวลาทำอาหารได้ไม่ดีไม่อร่อยอย่างเงี้ยคือคนมันเข้าไม่ถึงไงคือเราต้องเสิร์ฟให้กับคนหรูๆครับคนธรรมดาคือมันกินไม่ได้ วันนี้ไม่มีลูกค้าเลยทำอาหารเล่นดีกว่าว่ะ ทำอะไรดีนะทำกะเพราดีกว่าว่ะกะเพราเราต้องมีอะไรบ้างวะนี่เลยเราต้องมีสันคอหมูวางไว้กะเพรามันต้องใส่อะไรบ้างวะ นี่ขิง ข่า แล้วก็อะไรอีกอ่ะพริกด้วยนี่พริกเอามา เยอะๆเลยกะเพราโอ้โหใส่เยอะๆไม่อันไม่อันพริกไม่อันหัวหอมไม่ใส่ไปวะใส่ก็ได้อะกระเทียมต้องใส่กระเทียมนี่เยอะๆเลยกระเทียมชอบหอมมาละจ้าเครื่องเทศมาเราต้องมาสับหมูกันก่อน มีดมา เย้ คนดูรู้จักหมู3 ชั้นไหมครับเนี่ยครับหมู2 ชั้น เนี่ยครับหมู3 ชั้น เฮ้ยยังฮ่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยมันซอยเร็วๆไม่ได้หรือไงวะ กูจะสับเสร็จไม่เงยนี่แหละครับกะเพราของเราเราต้องเอาไปอะไรวะกะเพราเราต้องผัดหมูผัดอ๋อนี่กระทะโคเรียคิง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 ค่อยเทค่อยๆเทเดี๋ยวหก โอเค มาเลย วางไป เปิด กลิ่นสันคอหมูนี่มันหอมหอมเราต้องมีพริกไทยโอเค เกลือเกลือ โอเค โอ้ย พริก ไม่เป็นไรแล้วไอ้เหี้ยนี่แหละอาหารพื้นบ้าน นี่แหละเครื่องเทศของเราใส่ไป อาหารพื้นบ้านยาฮูต้องหาอะไรมาใส่หน่อยวะ อะไรดีวะ เครื่องปรุง อะไรเนี่ยน้ำมันจิ้งเหลนเหรอ นี่แหละกะเพราของ ของเรา ลองจัดจานดูก่อนก็ได้มันอาจจะสวยก็ได้ครับคนดูอย่าเพิ่งตัดสินตกแต่งหน่อยพริก ใส่เข้าไป โอ้โคตรน่ากินนะครับคนดูว่าไงอ่ะนี่แหละครับกะเพราเราเอาไปเสิร์ฟได้ปะอย่างเงี้ยเอาไปเสิร์ฟอ่ะอ้าว เสิร์ฟอ้าว เฮ้ย เอายังไงเสิร์ฟยังไงอ่ะอ๋อนี่คือถ่ายรูปเยสโคตรน่ากินนะอีเหี้ยคนดูดูดิ คนดูครับผมขอคะแนนหน่อยครับเต็ม10เป็นเท่าไหร่ครับทำไมมันไม่มีใครกินเลยอ่ะ โล่งโจ้งเลยอ่ะอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ พอกูเลิกเลยไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเชฟไอ้เหี้ยกูจะเป็นฆาตกร กูไม่ไหวแล้วเหี้ยมานี่ดิถังแก๊สมานี่ดิ นี่แหละ ระเบิดเลย ระเบิดดิ เฮ้ยไม่ระเบิดวะเฮ้ยโอ้เกมแม่งไม่สมจริงเลย ลองนี้ดูดิโอ๊ย ครัวกู โอ้ โอ้ย ครัวกู โอ้ย โอ้ย คนดูทำไงอะคนดูทำไงอะ คนดู แม่ เพิ่งมาอยู่วันแรกก็พังหมดแล้วครัวกู ไม่อยู่แล้ว หมดไปเป็นล้านอ่ะ โอ้โหทำไงอ่ะ แล้วบนนู้นกูจะเช็ดยังไงอ่ะ ทำไงอ่ะโอ้ยเฮียด้วยคนดูกูเลิกเลย ไม่เป็นแล้วมันจะเชฟไปอีเหี้ย โอ้พอคุณดูครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับโอ้ท้อมา ขยายผมนั่นนี่นะคะไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยพอกูเลิก
มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack Baby wanna live with this man ไม่ได้โคตรลิ้นฉันไม่คิดแรงที่แท้มึงก็ชอบผู้ชายเร็วๆบอกกูดีเกินไปกูไม่ bad กูไม่เป็นเทรนด์ God damn เพลงนี้กูให้มึงเต้นเพลง